สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการย่อความประเภทบทความ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ การย่อความคือการเก็บใจความสำคัญของเรื่องมาเรียบเรียงใหม่ให้สั้นกว่าเดิม แต่มีใจความสำคัญครบถ้วนสมบูรณ์ ว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร โดยใช้สำนวนภาษาของผู้ย่อเอง ประโยชน์ของการย่อความสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน บางครั้งเราใช้ประโยชน์ในส่วนนี้โดยไม่รู้ตัว การย่อความนี้มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลทุกฝ่าย ทุกอาชีพ ทุกวัย ดังนั้นการย่อความจึงมีประโยชน์ในการฝึกหัดอ่านในใจ หรือเพื่อฟังเก็บข้อความสำคัญ ตลอดจนการฝึกหัดในการใช้ภาษาการเขียน ให้กระชับ รู้จักแยกแยะใจความสำคัญที่เป็นแก่นของเรื่อง คือจะกล่าวแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเท่านั้น จุดประสงค์ที่สำคัญของการย่อความ เพื่อรู้จักจับใจความสำคัญของเรื่อง ว่าเรื่องที่ฟังหรืออ่าน เป็นเรื่องของใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร และได้ข้อคิดอย่างไร เพื่อนำใจความสำคัญไปถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่น หรือเพื่อสรุปเนื้อเรื่องที่ได้ฟังได้อ่านนั้น เอาไปใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไป หลักการย่อความ เขียนคำนำตามประเภทของเรื่อง อ่านเรื่องทั้งหมดอย่างละเอียด อาจจะอ่าน สองถึงสาม เที่ยว เพื่อให้เข้าใจเรื่องโดยตลอด ทำความเข้าใจศัพท์ สำนวนโวหารในเรื่อง ถ้าเรื่องที่จะย่อเป็นร้อยกรอง ต้องถอดคำประพันธ์เป็นร้อยแก้วก่อน จึงย่อความ สังเกตใจความสำคัญ แล้วแยกออกเป็นตอนๆ สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง สรรพนามบุรุษที่สอง ต้องเปลี่ยนเป็นสรรพนามบุรุษที่สาม หรือเอ่ยชื่อ ถ้าคำเดิมเป็นคำราชาศัพท์ ให้คงไว้ ข้อความที่เป็นคำพูดในเครื่องหมายอัญประกาศ ต้องเขียนใหม่ ซึ่งเรียกว่า เปลี่ยนเลขใน เป็นเลขนอก เรื่องที่ย่อ ถ้าไม่มีชื่อเรื่อง ผู้ย่อต้องตั้งชื่อเรื่องรูปแบบของการเขียนย่อความกันนะคะ
มาเรียนรู้เอง
รูปแบบการเขียนย่อความมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่ง ประกอบไปด้วย ย่อบทความเรื่อง จากวารสาร ปีที่ ฉบับที่ หน้า ถึง ผู้แต่ง ความว่า ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง รูปแบบการเขียนย่อความแบบที่สองประกอบไปด้วย ย่อบทความเรื่อง จากหนังสือ หน้า ความว่า ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ตัวอย่างรูปแบบการย่อบทความ ย่อบทความเรื่อง ภาษาพาจร ของนิตยา กาญจนวรรณ จากหนังสือสตรีสาร ปีที่ สี่สิบห้า ฉบับที่ สี่สิบเจ็ด ลงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ความว่า มีข้อน่าสังเกตเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยที่พบเห็นได้จากท้องถนน ซึ่งมีความน่าสนใจหลายประการ ได้แก่ ประการแรก มีการยืมคำจากภาษาต่างประเทศมาใช้ เช่นคำว่า วิน ประการที่สอง มีการเปลี่ยนแปลงความหมายไปจากเดิม เช่น ทางลัด เดิมหมายถึง ย่นระยะทาง แต่ปัจจุบันหมายถึง ย่นเวลา ประการสุดท้าย มีการใช้ภาษาอย่างมีภาพพจน์ เช่น รถชุมมาก สะพานลอย ทางม้าลายเป็นต้น ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง การใช้ภาษาไทย ควรใช้ให้ถูกตามหลักภาษาไทย เราควรช่วยกันอนุรักษ์วิธีการใช้ภาษาไทย ให้คงอยู่ตลอดไป